สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้มากิน ตำขนมจีนใส่หมูยอนะคะทุกคน ออยากกินอะไรที่เผ็ดๆเนาะแบบ จี๊ดจ๊าดน่ะ จวดๆจ้าๆจ้ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ อยากกินเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า ไปฉีดวัคซีน ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาเนาะไข้สามวัน ไม่ได้มาเลยค่ะ ไม่ได้มาตั้งสามวันเป็นไข้ก็เลย วันนี้รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยก็เลยมากิน ตำขนมจีนใส่หมูยอค่ะในตู้ไม่มีอะไรมากเนาะมีผักเรดิสแล้วก็ผักสลัดค่ะ ผักผักกาดแก้วเนาะแล้วอันนี้ก็แตงจ้ะ แตง แตงดองเนาะแตงแตงกวาดองจ้ะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันจ้า มาค่ะเปรี้ยวปากอยากกินอะไรที่เผ็ดๆมาจ้ะทุกคน อืม ตำใจอ่ะ พริกสดพริกผง มาเนื่องจากขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน อืม อืม ผักกาดดองอร่อยเออไม่ใช่ผักกาดดองแตงดองจ้ะ อืม หมูนี้เป็นไรพูดผิดพูดถูก แตงดองจ้ะ อร่อย อืม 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 วันนี้มาแบบโหดๆค่ะ อืม อืมอืม อืม อร่อยจัง ต้องแบบหวานๆเปรี้ยวๆ อืม อืม <laughs> มือ อืม อร่อย อืม โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า